ก็ถ้าหากว่าจะเปิด bubble ในต้นปีหน้า มันก็จะเป็นแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยสามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้
ที่ท่านจะลงมาประชุมที่หาดใหญ่เป้าหมายสำคัญเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะมาดูแล้วคิดว่าน่าจะมีการ เริ่มพัฒนา ว่าจังหวัดสงขลาเราจะทำอะไรบ้างหลังจากนี้ เพราะว่านี่มันก็ใกล้สิ้นปีเข้าไปเรื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรา
ครับ
ก็คงจะต้อง เตรียมการล่วงหน้าครับ
ครับ
และโดยเฉพาะสำคัญที่สุด ในต้นปีหน้าเนี่ยเราก็มีนโยบายว่าจะทำการเปิด ชายแดนของไทย ซึ่งเท่าที่ผมได้ทราบมาก็คือทาง ด่านนอกเขาก็มีความต้องการที่จะเปิดบับเบิ้ล
ครับ ครับ
กับทางประเทศมาเลเซีย
ครับ
นะครับ ซึ่งเช้านี้ผมก็ได้คุยกับนายอำเภอสะเดา ก็ถ้าหากว่าจะเปิดบับเบิ้ลในต้นปีหน้า ถ้าต้นปีหน้าเนี่ยหมายความว่าประเทศไทยเรา สามารถฉีดวัคซีนได้ตามเป้าหมายคือ 70% ของคนทั้งประเทศ
ครับ
เราก็ควรจะเปิดพื้นที่ให้กว้างกว่านั้น หรืออย่างน้อยที่สุดก็ควรจะเปิดครอบคลุมจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัด ซึ่งตรงนั้น มันก็จะเป็นแรง ลือดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยสามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้และจริงๆถ้าหากว่าครบ
ครับ
70% ไปแล้วเนี่ยมันควรจะเข้ามาในจังหวัดใกล้เคียงได้ด้วย ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสงขลาเอาว่า border ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเบตงโกลก
ครับผม
สงขลาสตูล ถ้าในไทม์ไลน์ก็คือต้นปีหน้าเราครบ
ครับ
70% และถ้าหากประเทศมาเลเซียตอนนี้เขาก็ฉีดเปอร์เซ็นต์ไปได้เยอะแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็คงจะมั่นใจว่าเขาก็คงจะฉีดครอบคลุมได้หมดเหมือนกับของเรา
ครับ
ซึ่งมันก็ควรจะเปิดความสัมพันธ์ให้มีการเดินทางข้ามประเทศกันได้แล้วในช่วงนั้นสำหรับ
ครับผม
ชายแดนทางบกนะครับ
ครับ ทางด่านนอกคาดหวังว่าอยากจะเปิดก่อนสักพฤศจิกาเป็นไงบ้างครับตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นเพียงโยนคำถามเข้ามาเท่านั้นเองนะคือผมคงจะต้องเอาทีมลงมาเพื่อทำ SOP ร่วมกับทางด่านนอก
ครับ
นะครับ แต่ถ้า ผมทำ ผมก็อยากโอเคด่านนอกเป็นจุดแรกเป็นจุดเริ่มต้นได้ แต่มันควรจะทำ SOP ทั้งจังหวัดจริงมันต้องควรทำตลอดแนวชายแดนไทยมาเลเซียทั้งแนวเลยครับ
ครับผม
เพราะเราจะเปิดจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวโกลกเขาก็บอกอ้าวของเขาโกลก
ครับ
sandbox ได้
ครับ
เบตง sandbox ได้หรือ
ครับ
วังพระจันทร์ sandbox อะไรตรงนั้นได้นี้แต่มันก็อยู่ที่ความพร้อม
ครับ
ของทางสาธารณสุขทางสบคก็จะอนุมัติอย่างไรนะครับ ซึ่งกระทรวงเราก็
ครับผม
สามารถทำได้เพียงอย่างเดียวคือเตรียมความพร้อมให้กับ ทางสบคและทางสาธารณสุขเท่านั้นเอง แต่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูซิว่า ทางสบคเขา จะอนุมัติไหม
ครับ
สาธารณสุข เอาวัคซีนลงมาครบ 70% แล้วหรือยัง
ครับ
โดยเฉพาะอำเภอสะเดาถ้าเชื่อจะเปิดที่ด่านนอกมันก็ควรจะต้องครอบคลุมทั้งอำเภอเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปสกัด
ครับ ครับ
เอาแค่ด่านนอกตรงนั้นเพราะมันอำเภอตัวอำเภอเอง กับด่านนอกมันก็เดินกันเข้ามาได้มันต้องดูถึงความพร้อมทั้งหมดด้วยเปิดชายแดนบนบกเนี่ย มันก็ไม่ง่ายเหมือนกับการเปิดเกาะเพราะการเปิดเกาะการเฝ้าระวังมันง่ายกว่านะครับช่องทางที่จะ
ครับ ครับ
เดินข้ามแดนเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเกาะนี่มันชัดเจนแต่ถ้าบนบกตรงนี้เนี่ยความชัดเจนมันก็ยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นเรายังไงการที่จะเปิดก็คงจะต้องลงรายละเอียดมากขึ้นซึ่งผมวันที่
ครับ ครับ
24 ลงมาผมก็จะเอาทีมงานลงมา ดูด้วยเพื่อทำเรื่องของ SOP ร่วมกับทางภาคเอกชนและราชการใน จังหวัดสงขลาและอำเภอสะเดาด้วยครับ